รายงานตัวครับ
สวัสดีค่ะน้องตังทอนค่ะ
สวัสดีครับน้องเปเปอร์ครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเมตับตับกันนะคะ
วันนี้ จะมาเล่นแม่ตุ๊กตากันนะครับ
อันนี้คืออะไรครับ
เม็ดตุ๊บตับค่ะ
เม็ดตุ๊บตับเหรอครับแล้วมีอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับมีเม็ด
แม่ตุ๊กตาครับ มีน้
มีน้ำแล้วก็มีแมว
มีน้ำ มีแมวด้วย
ำแมวครับ
มันต้องลอยแมวนะคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่รอยแมวค่ะเราวันนี้เราจะลอยเม็ดตุ๊บตับใช่ไหม เอาเราเริ่มแรกลองหยิบทีละเม็ดอย่าเพิ่งโยนค่ะอย่าเพิ่งโยน
ให้หาเม็ด
หยิบคนละเม็ดเอาเม็ดแบบไหนคะเม็ดแก่ๆใช่ไหม
หนูจะเอาเม็ดแบบเค็มๆ
แล้วก็จะเอาเม็ดแบบนี้
มันเป็นเม็ด
วันชิวชีก็บายบายตัวเอง
มันเป็นเม็ดตุ๊บตับเหรอคะ
มันจะไป
ไหนชูหน่อยดิ ไหนจับมาเดี๋ยวนี้ไหนป้าก็ไม่เคยเห็นไหนดูดิอย่าเพิ่งวางพี่ธนทรขึ้นมาเอา
โอ๊ยหกแล้ว
เดี๋ยวก็ระเบิดใส่หรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอิงทอนอย่าเพิ่ง เอาจับทีละเม็ดก่อนหน่อยดิเอามาชูมืออย่าเพิ่งใส่อย่า
แตก แต่ก่อน
เพิ่งใส่เอาจับไว้ก่อน มาดูดิ นั่น
โอ๊ยแตกก่อน
แตก <laughs> นั่นแตกใส่ไหนนั่นแตกเข้าตานั่นเห็นไหมอย่าเพิ่ง จับก่อนทีละเม็ดเอาจับอย่าเพิ่งจับไว้ก่อนพี่ธนทรจับ
มันแตกก่อนอันจริงใช่ไหม
โอเคเอาโชว์กล้องก่อนโอเคเราจะทดลองหนึ่งชิ้นนะครับ เอาใส่พร้อมกันเลยครับใส่น้ำระวังมันแตกใส่ตานะ
ไปไกลๆ
ดูสิ อุ้ย
แตกแล้ว
แตกแล้วขอไปอุ้ยแตกแล้วเราเอามาใส่อีกครับ
เอา2 เม็ด
ของพี่คอยังไม่แตกเลย
แตกพร้อมกันแล้วใส่อีกครับ
มันจะใส่2เม็ดเลย
พี่ธนทรใส่
โอ้ย ยังไม่แตกเลย
พี่ใส่2เม็ดเบอร์ล่ะใส่2เม็ดไหม
หยิบใส่สิ
ตายสอง
หยิบใส่แล้ว โหใส่เยอะเลยเหรอ
ใช่
แตกยังโอ้
อุ้ย อุ้ยโอ้
นี่ไงล้างไว้ตรงนี้
โหแตกแรงมากเลยนะ
ล้างไว้ตรงนี้ครับเบอร์
เอา มีหรือไม่
เอา3 เม็ดเลยไหม
เฮ้ย
โอ้ยแตก
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
แตก
เดี๋ยวพี่จะลองให้หมดเลยไหม
โอ้ย
โอ้ยแตก โอ้
เอ้ย
แตกพร้อมกันเลยเมื่อกี้
<laughs> เอาหยิบใส่เลย
เออหยิบข้างล่างเลยนะ
หยิบใส่แล้ว เอาอยู่ข้างล่างก็แตก
ก็มันโดนน้ำเมื่อกี้3 เม็ด
ทีเนี่ย
เอาใส่
ที่นี่
แตกใส่ฟ้า เอา
โอ้
แล้วชิปังใส่อันไหน ชิปังหยิบใส่ค่ะ
ติดใจไปเลย
อ้าว
แต่ว่า คนนี้มันเล่น
เดี๋ยวพี่จะใส่หมดเลยเอาไหม
อีอย่างเนี่ย ได้
เอาใส่มาเลย
เอาใส่หมดเลยเพราะว่าอยากให้มันดิ้งดูกัน
โอ้
ให้ Cherprang ด้วย
เปเปอร์ด้วย อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เจ็บ โอ้
ใส่หมดยังอุ้ย
โอ้ย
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 โอ้ แตกกันเลยคันนี้
เอ้า
โอ้ย
แตกหมดยัง
ยังไม่หมดนะโอ้เมื่อกี้น้ำพุ่งเลยอะ
โอ้
น้ำมันพุ่งเลย
แล้วเมล็ดมันเอาไปทำอะไรต่อพี่ตังทอน
เอาไปปลูกค่ะ
เทใส่ดินเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคน่าจะแตกเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย
เนี่ยมีแต่เม็ด
เราต้องเอา
อ่ะเอาไปเท
ขอลอยแมวหน่อยขอ
เราต้องเอาอันนี้ออก
ลอยแมวหน่อย
ต้องเอาเม็ดมันออก
เอาเม็ดอันออกก่อนเปิ้ลมาเอาเม็ดออกช่วยตังทอนเร็วๆ
ต้องเอากากมันออก ต้องเอากากออกค่ะ
เอากากออกแล้วเราก็ไปเทให้มันขึ้นใหม่
ใช่ค่ะ
เร็วมาเร็ว
บ้านเนี่ยค่ะมีเต็มแต่ว่าเขาตัดไปตรงนั้น
เอากากออกก่อนลูก เอาเก็บเม็ดไว้เอากากออก
เก็บเม็ดมันไว้เพราะว่า
แล้วก็ใช้จาน
แล้วก็
ไปใส่น้ำ
ทั้งที่เขาบอกว่าให้ปลูกบนไข่ก่อน
ปลูก
ค่อยเอาลงดิน
อันนี้มัน
เหรอ
ไปใส่น้ำคนนะ
ใช่ค่ะ
อีกนึง นี่ไงอยู่ข้างๆนี่ไง โอเคเอาไปเทใส่ดิน
มันก็จะจับตัวกันเป็นก้อน
โอ้ไม่เกินจับตัวกันเป็นก้อนอย่างนี้เลยเอาไปเทใส่ดินเลยเททั้งหมดเลย เปเปอร์ไม่เทใส่ช่วยพี่ตังทอนอ่ะ พี่ทอนไปเทใส่ดินแล้ว ให้มันเกิดไหม
นี่แหละอันนี้แล้วก็จะลอยแมว
ลอยแมวยังไงอ่ะ
ลอยแมวก็ใส่อันนี้เข้าไปก่อนไง ลอยเข้าไปเยอะๆเลย
แล้วก็ใส่น้ำ
เอาไปเทเลยลูกเอาไปเทหมดนี้แหละรดตามต้นไม้เลย
มันน่าจะหมดแล้วนะคะ
ครับเอาไปเทใส่หมดยัง
โอ้ย เฮ้ยแล้วแมวลอยน้ำเนี่ยมันต้องมีน้ำ
เอาการทดลองวิทยาศาสตร์ครั้งนี้เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะแต่ว่ายังเหลือแมวลอยน้ำค่ะ
เราแมวลอยน้ำเหรอ
ตัวแมวลอยน้ำฮะง่ายแทงมาแล้ว
เอาไปเถอะ
ต้องไปเทน้ำอีกนะ เอ้ยอะไรเนี่ยน้ำบอกไปมาแล้ว
น้ำมันไหลลงไง
ล้างมือได้ลูกสามารถล้างมือใหม่
เอาพี่ต้องคอยเอาน้ำมาใส่ครับ
ไปเยอะ ยังไม่เยอะ
ถ้าเราใส่ถึงมันก็จะจมอะค่ะ
มันจะจมแล้วมันจะลอย
ก็จะจมหนูเคยเรียนแล้วมันคือวิทยาศาสตร์วิชาวิทยา เขาจะเอาช้อนแล้วก็เหล็กแล้วก็ช้อนแล้วก็ไข่พลาสติกอะมาลอง
ไปเยอะๆให้มันจม เฮ้ยอย่าตายเดี๋ยวมันแตกอีก
<laughs> มันจะแตกไหมเชอ มันรั่วว่ะ เปเปอร์มันรั่ว
ไหนอะ
ถังมันรั่วหรือเปล่า มันรั่วเห็นไหมนั่น
ให้แมวลอยน้ำอยู่ตรงนี้
มันรั่ว เอาวางมาดูสิคะ มันรั่วพี่เปิด
อยู่ตรงนั้นค่ะอยู่ตรงนั้นค่ะ
ยังไงนะมันล้นแล้วเปื้อนพี่ตังทอนแล้ว
โอ้ยมาแล้ว เอาขึ้น
เปื้อนหมดแล้ว มันรั่วมันรั่วมันรั่วไม่ต้องใส่น้ำเปิด
เอาใส่ที่ใหม่
เอาวางไว้บนพื้นก่อน มันรั่วสกปรก
เอาของมาลองก่อนนะ
นี่
ของที่มาลองได้
นี่
น่าจะมีพวกไม่
นี่นี่โอ้ ย
ที่มันแบบนี้ได้ไหมคะนะคะ
แมวแมวแมวอุตาอาบน้ำ แมว ต่อไปใส่ตรงนี้ใส่แก้ว
เปิดมาเร็ว
จบคลิปหรือยังจบคลิปก่อน
ยังครับยังค่ะ
เราจะทำอะไรต่อครับ
ทำ
ไข่
วิ ไข่นะคะ
ไหนไข่อะไร สกปรกมากเลยไข่อะไรครับ
ไข่จานฟูครับ
เดี๋ยวมันล้มนะครับลงมาดีๆครับอย่าเป็นลิงเป็นข้างครับ
โอเคครับ ไข่จานฟูไข่จานฟูนะครับไข่จานฟูน้ำหน่อย ไข่จานฟูน้ำหน่อย ไข่จานฟูน้ำใส่นี้เข้าไป
หยุด
ว้าววาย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 
โอ้ ยโอ้ ลอยน้ำ
ไหนลอยไหม
โดย
มันลอยน้ำนะลูก
ลอยน้ำแต่ว่ารวมกันมันไม่ได้
ก็มันเป็นพลาสติก
มันไม่จมนะ
ถ้าแมวของจริงมันจะจมเลย
ใช่
เรือแมว
เรือแมว แมวมีแอดมันแมววูแมว
เมีย
แมวแมวแมว
มันมีเพลงของปอหนึ่งที่เป็นแมวด้วยนะ
ลองดูสิคะ
แมวเอ้ยแมวเมียวรูปร่างปลากเปรียวเป็นนักน้ำร้องเรียก
อ้าว
โอ้ย
เมียว
แม
ลอง
เมียว
วหล่นไปไหนอ่ะ
เมียวก็มา
เมาคีล่าสัตว์
ขอ ให้
เมา
ค่า
คีล่าสัตว์
ค่ะใจนะ
คาเชคานคาเชคานถลกดังมันออกให้หมดถลกดังมันออกให้หมด มันฆ่าวัวมันล่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ คาเชคานคาเชคานถลกดังมันออกให้หมดถลกดังมันออกให้หมด
อะไร
มันฆ่าวัว
อีกตัวนึงไปหยิบมา
มันฆ่าควาย
เอ้ยไงต่างอันเนี้ย หยิบมา